มาดูกันครับผมชาโดเตะซ้ายไปฮะมาเอลิกเดินเข้าใส่เจอแข้งซ้ายของชาโดไปอีกทีนึง เอลิกลุกเข้ามาเจอแข้งขวาดักไว้ครับผม เดินเข้าหาศอกครับพยายามจะตีศอกครับผมทิ่มหมัดซ้ายนำแล้วเตะขาไปโอ้โหล้มลงไปเลยครับผมเอลิก โอ้เอลิกเดินบุกเข้าใส่เจอแข้งซ้ายนำมาแล้วอุ้ยหมัดขวาของเอลิกครับอันตรายนะฮะเดินเข้ามาเจอเขี่ยสกัดขาไว้ก่อนแล้วแข้งซ้ายไปอีกทีนึงเอลิกเดินเข้าใส่เจอศอกของทางชาโดครับ หมุนตัวฟันศอกแล้วต่อยอีกทีนึงครับผมอีลิกโอ้โหอันตรายเหมือนกันครับชาโดต้องระวังนะฮะแหมลูกแบบนี้ครับทิ่มมาครับผมชาโดแล้วอุ้ยซ้ายสูงยังไม่โดนครับชาโดเดินหาเตะโอ้โหกระเด็นเลยครับเอาฮะจังหวะนี้ได้โอกาสเตะซ้ำเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหขนาดการ์ดอยู่ยังแตกครับผมโอ้โอลิเวอร์มองครับนับ5แล้วอู้มอง เรียบร้อยครับผมเก็บชัยชนะไปได้ครับผมสำหรับชาโดไฟต์นี้ฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับดูครับภาพช้าครับนี่ฮะเตะมาตอนแรกบังไว้แล้วนะครับผมแต่กระเด็นเลยฮะโอ้โหไปโดนทางเชือกนะครับผมแล้วชาโดเห็นจังหวะครับผมมึนลูกนี้ครับแล้วเดินตามมาหวดขวาเข้าไปอีกทีนึงครับผมโอ้มีบล็อกไว้อยู่แต่ยังกระเด็นจนร่วงลงไปครับผมโอ้โหแล้วดูฮะทางของกรรมการนะครับผมโอลิเวอร์เนี่ยก็คือมองก่อนนะครับผมว่าเท่าไหร่แล้วนะครับดูข้างล่างว่าเขานับไปถึงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยฮะนับ5แล้วก็พอมองมาที่อีลิกก็คือโอ้โหโบกมือเลยครับผมยอมแพ้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าหนักแล้วนะครับผมสำหรับอีลิกครับโอ้ไฟต์นี้ชาโดสุดยอดเลยครับ